แฟนคลับปกป้องมิลลิหลังโดนโยงเป็นแฟนแจ็คสันหวังเพราะไลฟ์สดถกสนั่นต้องขอโทษไหม เรียกว่าเถียงกันสนั่น shipper จิ้นมิลลิเป็นแฟนกับแจ็คสันหวัง หลังนักร้องสาวไลฟ์สดเผยถ้ามีแฟนเป็นคนที่ไม่คาดฝันจะด่าหนูไหม จนแฟนคลับแจ็คสันหวังไม่พอใจวอนมิลลิขอโทษ เพราะทำคนเข้าใจผิด ด้านแฟนเพลงมิลลิโต้เจ้าตัวไม่เคยเอ่ยชื่อใคร เรียกว่าย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่วันมาก่อนค่ะ มิลลิดนุภาคณาธีรกุลได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัว เพื่อพูดคุยกับแฟนคลับเป็นปกติ โดยระหว่างที่พูดคุยมิลลิได้ไปสะดุดตากับคอมเมนต์หนึ่งที่ถามเข้ามาว่าเมื่อไหร่จะลงสตอรี่รัวๆว่ามีแฟน เรียกได้ว่าทำเอาสาวมิลลิหลุดขำพร้อมถามกลับไปว่าทำไมทุกคนอยากให้หนูมีแฟนก่อนจะเผยความในใจเพิ่มเติมเอาจริงๆก็ต้องขอบคุณทุกคนนะ เพราะหนูรู้สึกว่าหนูอะถ้าสมมติหนูมีแฟนจริงๆมันเปิดได้นึกออกปะแต่สมมติถ้ามันเป็นคนที่ไม่คาดฝันน่ะสมมติถ้ามันเป็นคนที่ทุกคนแบบถามจริงอะไรอย่างนี้นึกออกปะแล้วแม่จะด่าหนูไหมสมมติถ้ามันเป็นอย่างนั้นอ่ะแม่จะเกลียดหนูปะเฮ้ยกลัวนะเนี่ยกลัวจะโดนด่านะเนี่ยงานนี้ทำเอาชาวเน็ตคอมเมนต์เดากันอย่างคึกคักเพราะหลายคนสงสัยว่าหนุ่มที่มิลลิหมายถึงคือใครด้าน shipper หลายคนที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นสนับสนุนพร้อมคาดเดาว่าสาวมิลลิหมายถึงแจ็คสันหวังสมาชิกจากวง GOT เซเว่น ที่เคยร่วมงานกันมาแล้วหลายครั้งจนกลายเป็นข่าวซุบซิบว่ามิลลิและแจ็คสันกำลังเดทกันอย่างลับๆ เนื่องจากแฟนคลับบางส่วนบอกว่าแจ็คสันมีสเปคคือสาวคมเข้มแบบมิลลิ แต่หลังจากฟินกันได้ไม่นานก็เกิดประเด็นดราม่าร้อน เมื่อแฟนคลับแจ็คสันหวังบางส่วนไม่พอใจอยากให้นักร้องสาวออกมาขอโทษ เพราะทำให้คนเข้าใจผิด โดยมีแฟนคลับรายหนึ่งได้ทวิตข้อความว่า คนที่ออกมาไลฟ์แล้วพูดให้คนเข้าใจว่าคบกับพี่แจ็คอยู่ ถ้าไม่จริงต้องออกมาพูดนะคะ อย่าปล่อยเบลอ เพราะพี่แจ็คให้สัมภาษณ์วูดดี้ว่าไม่ได้คบกับใครอยู่ เดี๋ยวหาว่าพี่กูตอแหลค่ะทว่างานนี้แฟนคลับมิลลิหรือนวยก็ไม่ได้อยู่เฉย ออกมาปกป้องศิลปินของตัวเอง ด้วยการโต้ตอบกลับว่าสาวมิลลิไม่เคยเอ่ยชื่อใคร ซึ่งคนที่มิลลิพูดถึงอาจเป็นใครสัญชาติไหนก็ได้ อาทิเช่น สรุปมิลลิไม่ได้พูดถึงแจ็คสันเลย แต่สื่อเอาไปโยงมั่ว แฟนคลับบางส่วนร้อนรนออกมาปกป้อง มิลลิรับจบเลิศไปดูมาหน่วยมันไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลยนะทำไมโยงกันไปเองอะแค่บอกถ้าเป็นคนที่ทุกคนไม่คาดคิด ต้องมีแจ็คสันหวังคนเดียวเหรอในโลกใบนี้ อะไรที่ไม่ชัดจะไปตั้งแง่โทษเขาก่อนได้ไงสาว ยังไม่มีใครออกมาพูดอะไรเลย มิลลิยังไม่ทันพูดเลยปะว่าคบแจ็คสันหวัง คิดเองเออเองกันทั้งนั้น แล้วมาเรียกร้องให้เขาออกมาพูดอะไรอะเขาไม่ได้พูดว่าตัวเองมีแฟนแล้วด้วยซ้ำจ้า แต่มีคนเม้นถาม นางก็ตอบแบบประมาณว่าถ้าเปิดได้ก็เปิด ถ้าสมมุติเป็นคนที่ไม่คาดคิดจะรับได้ไหมเงี้ย ถ้าสมมุติอะก็อาจพูดเผื่ออนาคตเฉยๆปะ เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ วันวันหนึ่งได้เจอร่วมงานกับคนเยอะแยะ เอามาเพ้อเจ้อไปเอง ฟังไม่ได้สับเอง และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของแฟนคลับที่ออกมาปกป้องมิลลิหลังกำลังเจอดราม่าโดนโยงเป็นแฟนแจ็คสันหวังค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ